สวัสดีค่ะ ปรยาค่ะ วันนี้พี่ปอคุยเรื่องน้ำมันหอมระเหยที่ชื่อ Abundance นะคะ Abundance เป็นของ Young Living ค่ะ มันเป็น Blend Essential Oil ก็คือมันผสมด้วยน้ำมันหอมระเหยหลายๆตัว ได้แก่ 1 Orange ก็คือเปลือกส้มนะคะ Frankincense เป็นยางจากไม้นะคะ แล้วก็ Patchouli ก็คือพิมเสนนะคะ แล้วก็ Clove ก็คือการพลูนะคะ แล้วก็ Ginger ก็คือขิง Myrrh ก็เป็นยางไม้อีกแบบหนึ่ง แล้วก็มี Cinnamon Bark ก็คืออบเชยนะคะ เขาว่ากันว่า Abundance ตามชื่อมันเนี่ย มันประกอบด้วยน้ำมันหอมระเหย ซึ่งมี frequency สูงหรือมีความถี่สูงนะคะ อันนี้ถ้าใครศึกษาเรื่อง spiritual เรื่องพลังจักรวาลจะเข้าใจนะคะ ว่าความถี่สูง วันไหนที่เรามีความถี่สูง วันไหนที่มีความถี่สูงก็คือวันไหนที่เรานั่งสมาธิ มีจิตใจที่บริสุทธิ์เราจะมีความถี่สูง แล้วเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา Abundance เขาบอกว่าถ้าใช้ Abundance มันจะดึงดูดสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆในชีวิตเข้ามา เราจะพบเจอคนดีๆ เราจะนำเสนองานผ่าน เราจะซื้อลอตเตอรี่แล้วถูก อันนี้เขาว่ากัน ไม่ได้ลองเหมือนกันนะคะ แต่ว่า Abundance นอกจากสิ่งที่มันเป็นพวกนามธรรมพวกนี้ซึ่งคุณอาจจะไม่เชื่อมันจะเป็นไปได้ยังไง มันก็เป็นแค่แบบน้ำมันหอมระเหย ถ้าไม่เชื่อ Abundance เป็น น้ำมันหอมระเหยที่ช่วยฆ่าเชื้อค่ะ เพราะว่าเราก็ช่วยสร้างภูมิ เพราะว่า myrrh กับ frankincense กับ orange มันช่วยสร้างภูมิค่ะ แล้วพวก ginger พวก myrrh อะไรพวก clove เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องของการฆ่าเชื้อนะคะ ลดอาการปวดได้นะคะ เพราะฉะนั้นทาตรงที่ปวดมันลดอาการปวดตามข้อได้นะคะ แล้วมันก็ช่วยฆ่าเชื้อโรคเป็นภูมิคุ้มกันให้เราเนาะ เพราะฉะนั้น ทา แล้วมันก็เป็นใช้แทนน้ำหอมได้ เพราะว่ากลิ่นของน้ำมันหอมระเหยเนี่ย มันก็จะอยู่ได้นานกว่าน้ำหอม แล้วมันก็เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไม่เชื่อเรื่องของ อะไรอ่ะ ที่มันเป็นพลังจักรวาล เป็นพลังในธรรมชาติ เราก็ใช้มันเป็นน้ำหอม ใช้มันเพื่อป้องกันตัวเราจากเชื้อโรครอบๆตัว สิ่งที่ทำก็คือเอามาใส่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถูๆแบบนี้ แล้วก็ถูหลังหู มันก็จะติดทนนานมาก กลิ่นมันค่อนข้าง หอมอ่ะ บอกไม่ถูกอะค่ะ คือมันมีหอมออกส้มๆนิดๆนะ แต่ว่าบางคนก็คิดว่ามันจะมีกลิ่นพิมเสน แต่มันไม่มีนะ มีกลิ่นส้มอ่อนๆนะคะ แล้วก็มีกลิ่นขิงนิดๆ เขาจะถามว่ากลิ่นเป็นไง มันจะออกเอิร์ธๆ อีกอย่างหนึ่งคือมันใส่ผมได้ค่ะ มันใส่ผม เป็นครีมเป็นแบบน้ำมันที่บำรุงผม แล้วมันทำให้กลิ่นผมของเราเนี่ยหอม วิธีทำเราหยดลงไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันออกสีส้มๆ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ถูมือธรรมดานี่แหละค่ะ ถูมือ แล้วเราก็ ชโลมไปบนผม ผมเราจะกลิ่นหอมมากอ่ะ จริงๆ อยากให้ได้กลิ่นผ่านอันวิดีโอนี้เลยอ่ะ มันจะได้กลิ่นหอมของผมอะค่ะ แล้วมันเป็นกลิ่นหอมที่แบบ ใครเข้ามาใกล้แล้วก็จะชอบอะค่ะ เขาถึงบอกว่ามันดึงดูดสิ่งต่างๆรอบๆกาย แล้วก็มันเป็นการดึงดูดพลังงานที่ดีด้วยนะคะ ฝากไว้ค่ะ Abundance นะคะ ถ้าสนใจที่พอขายเป็นขวดเล็กๆ ก็คือเอาขวดเนี้ยเทใส่ขวดเล็กนะคะ 200 แล้วก็ไปลองใช้ดูก่อนค่ะ เพราะว่าจริงๆซื้อขวดใหญ่ไปถ้าเกิดไม่ชอบ ก็อาจจะรู้สึกเสียดายตังค์เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชมสนใจติดต่อได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ